จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงข่าวการจัดงานฤดูหนาวและการประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมอบนโยบายการดำเนินงานและติดตามการปฏิบัติงานราชการเขตตรวจราชการที่ สิบห้า และ สิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ห้า ทศวรรษมช.รวมพลังเพื่อแผ่นดิน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะกับรายการข่าวท้องถิ่นค่ะพบกันในวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะรวมถึงสัปดาห์นี้อุณหภูมิในพื้นที่รอบเมืองเชียงใหม่นะคะเริ่มมีอุณหภูมิที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องนะคะ บริเวณพื้นราบค่ะวัดได้อยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะในช่วงนี้โดยเฉพาะที่บริเวณยอดดอยค่ะมีอากาศค่อนข้างหนาวนะคะจนนักท่องเที่ยวสามารถชมแม่คะนิ้งได้นะคะแทบทุกวันนะคะในช่วงนี้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา สองถึงสาม วันแล้วนะคะอุณหภูมิบริเวณยอดดอยอินทนนท์ค่ะวัดได้ที่ ห้า องศาเซลเซียสส่วนจุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะวัดได้ที่ แปด องศาเซลเซียสนะคะที่ทำการอุทยานวัดได้ที่ สิบ องศาเซลเซียสค่ะในช่วงนี้คุณผู้ชมต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะคะซึ่งก็เตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เย็นลงอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะไปติดตามข่าวสารกันบ้างนะคะจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดแถลงข่าวการจัดงานฤดูหนาวและการประกวดนางสาวเชียงใหม่นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และนางมนัญญาประสาทบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานฤดูหนาว และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อปของจังหวัดเชียงใหม่ ตามนโยบายของรัฐบาล และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับศักราชใหม่ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีค่ะกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษารวมถึงภาคเอกชน การจัดกิจกรรมข่วงวัฒนธรรมชาติพันธุ์ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ร้านมัจฉากาชาดนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และไฮไลท์ของงานนี้นะคะ คือการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิดเอื้องงามประกายแห่งล้านนาค่ะผู้ชนะการประกวดรับรางวัลมูลค่า สามแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายและมงกุฎเพชรนะคะซึ่งจะประกวดรอบแรกในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะงานดังกล่าวมีกำหนดเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้บริเวณสนามด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นะคะพร้อมกับเสื้อที่ถือว่าเป็นการประยุกต์เอามาในยุคหนึ่งนะคะที่เรียกกันว่ายุคแม่นายนะคะ
ค่ะในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะเป็นการประกวดรอบแรกของนางสาวเชียงใหม่ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์น้องๆที่เข้าประกวดกันด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะนอกจากการประกวดสาวสวยแล้วนะคะจะเป็นในส่วนของร้านมัจฉากาชาดนะคะซึ่งขอบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าในปีนี้มีของรางวัลที่ใหญ่จริงๆนะคะนั่นก็คือรถกระบะค่ะนิสสันนาวาร่านะคะรถเก๋งซูซูกิเซเรลิโอค่ะรวมถึงมอเตอร์ไซค์นะคะและจักรยานรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลากหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะงานนี้จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะข่าวต่อไปนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะก็ได้เดินทางมามอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะพร้อมกับติดตามการปฏิบัติงานราชการในเขตตรวจราชการที่ สิบห้า และ สิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดเชียงใหม่ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขตตรวจราชการที่ สิบห้า และ สิบหก ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน ลำพูน และจังหวัดลำปางโดยส่วนราชการต่างๆได้มีการรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงาน ในการมอบนโยบายและติดตามการปฏิบัติงานราชการในวันนี้ค่ะหม่อมหลวงปนัดดาได้เน้นย้ำในเรื่องของการท่องเที่ยวการแก้ไขปัญหาภัยแล้งการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจถึงการทำงานของส่วนราชการต่างๆการแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำการเผยแพร่และแชร์ข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลเน็ตเวิร์กและการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกของคนในชาติซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้นำภาพยนตร์มาฉายเรื่องนิยมไทยให้กับส่วนราชการที่เข้าร่วมได้รับชมเพื่อให้เห็นถึงความรักความสามัคคีรวมถึงหน้าที่ต่างๆที่ข้าราชการไทยควรปฏิบัติด้วยค่ะ
มี ท่านช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง ในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้พูดไว้
ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะที่ท่านหม่อมหลวงปนัดดาได้เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากช่วงที่ผ่านมานะคะท่านได้เดินทางมาตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะส่วนครั้งนี้ก็ได้มามอบนโยบายพร้อมกับติดตามผลการดำเนินงานตรวจราชการในเขตตรวจราชการที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก แปด จังหวัดในเขตภาคเหนือนะคะข่าวต่อไปค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีภายใต้ชื่อ ห้า ทศวรรษมช.รวมพลังเพื่อแผ่นดินค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิเวศนันทจิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวและขอบคุณสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลอาคารยุทธศาสตร์สำนักงานมหาวิทยาลัยโดยได้พูดถึงการจัดงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภายใต้ชื่องาน ห้า ทศวรรษมช.รวมพลังเพื่อแผ่นดินโดยภายในงานจะมีกิจกรรมวิชาการโดยภายในงานจะมีกิจกรรมวิชาการมหาวิทยาลัยครั้งที่ สิบ การจัดตั้งกองทุน ห้า ทศวรรษมช.รวมถึงรายละเอียดในการรับสมัครนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งในปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตที่จบการศึกษาในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนกิจกรรมต่างๆนะคะจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมพบกับความยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะจากการแสดงมากมายอาทิการเล่าเรื่องราวผ่านผ้าผืนยักษ์ประกอบการแสดงของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่การฉายภาพวิดีโอและการแสดงพลุที่ยิ่งใหญ่ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะจะจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวาระพิเศษนี้ค่ะพร้อมก้าวสู่ทศวรรษที่ หก ได้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้งและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมไทยด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้และหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ